สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาลงคลิปแล้วครับพี่น้องมาลงซาจังน้อยก็จะว่ากันเด้อเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเด้ออาสิมาซาแต่ก็ลงคือเก่าครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกะ เฮ็ดธุระเวียกแล้วก็ไปนั่งเบิ่งคลิปคือพี่น้องเฮานี่นี่แหละครับ เบิ่งไปเรื่อยๆผมกะถามว่าผมดูเยอะไหมดูเยอะอยู่แล้วก็เบิ่งตั้งแต่เมื่อคืนล่ะครับพี่น้องเบิ่งเมื่อคืนตั้งแต่ ไล่มาเรื่อยๆนะครับหลาน้อยก็แสดงแสดงพี่น้องเฮาทางอุทุมพรวิสัยจนผมยังคิดว่าอุทุมพรวิสัยเพชรบ้านแพงแหละครับเพราะว่าอำเภออุทุมพรวิสัยเฮานี่ก็คือไปเรียนดูแห้งครับถือว่าดูแห้งแล้วก็สุดยอดของสุดยอดคือ เอฟ ซี ของเฮาก็ให้การตอบรับดีเหมือนเดิมครับสำหรับเมื่อคืนจังหวัดศรีสะเกษกับที่ผมเว้าไว้ตั้งแต่คลิปเก่าคือว่า มีอยู่สามวงนะครับไปเล่นหลาย แล้วก็มีอีกวงหนึ่งคือวงระเบียบเนาะเพิ่นก็ไปเล่นอยู่บ้านอีหลาน้อยเนาะอีหลาน้อยก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ต้องเข้าใจด้วยว่าหลาน้อยช่วงนี้ต้องรักษาร่างกายเพราะว่าหลาน้อยบ่ค่อยสบายเนาะเป็นภูมิแพ้จักน้อยแล้วจะนี่จะจะไปใส่เสียงหน่อยก็เลยบอสก็จะอาจจะให้อนุญาตให้กลับบ้านก่อนเนาะครับพี่น้อง ประเด็นคือมีมีสิ่งที่ผมเบิ่งไปเลยมีประเด็นดราม่าเล็กๆน้อยๆครับผมว่าสิบ่เว้าแต่ผมก็ต้องพูดเพื่อให้เกิดความกระจ่าง เป็นหยังคือวางสั้น เพิ่นว่าหลาน้อย คือ บ่พัก เมียมีคอมเมนต์นะเพิ่นว่า เลิกงานแล้วคือบ่เข้าบ้านบ่พักผ่อน ผมจะพูดให้ฟังตรงนี้นะผมเข้าใจเลยนะผมผมคิดอยู่แล้วตั้งแต่ผมนั่งดูคลิปต้องมีคนมาคอมเมนต์ประมาณนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าอย่างสี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปผมหนุ่มอุบลเขาเรียนบอกแล้วหลาน้อยคือทูตวัฒนธรรมในอนาคต ฟังให้ดีนี่คือทูตวัฒนธรรมในอนาคต สองหลาน้อยหลาน้อยเป็นไผ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ เป็นคนจิตใจนะเข้าใจบ่ จิตใจยังไงคือจิตใจรัก รักในเสียงเพลงอยู่แล้ว รักเสียงเพลงแล้วทีนี้หลาน้อยรู้อยู่แล้วว่าเมื่อคืน ระเบียบวาทศิลป์ไปเล่นอยู่บ้านหลาน้อยแล้วในวงหลาน้อยก็เคยร่วมงานกับเต้าก็ดี พ่อเอะก็ดีแม้กระทั่งอยู่บนนั้นก็มีพี่โบก็ดี ถามว่าถ้าหลาน้อยบ่เข้าไปเยี่ยม บ่ไปแวะ ยิ่งจะโดนหนักกว่าเดิม เชื่อบ่ครับพี่น้อง แต่มีคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่บอกว่าคือบ่พักผ่อน ผมจะพูดให้ฟังนะ การที่พี่น้องเฮายางมาเล่นนำเฮาอยู่ฮอดบ้าน แต่เจ้าบ่ไปเล่นนำพี่น้อง หรือคนรู้จักเขามาหาเจ้า เจ้าบ่ออกไปหาเขา เขามาเล่นฮอดอยู่บ้านเจ้าของ หมายถึงว่าบ้านบ้านโฮมเลยเนี่ยบ่แม่นเวทีหมอลำอันนี้อธิบายมาก่อน เขามายามมาเยี่ยมมาคนต่างถิ่นต่างแดนมาเล่นบ้านเจ้า มาหาแต่เจ้าบ่ออกไปหาเขานอนเล่นอยู่เทิงเตียงสิ มันแม่นอยู่บ่ครับพี่น้อง อย่าลืมว่าวงหมอลำทุกวงเขาบ่ได้ทะเลาะกันเนี่ยเขาบ่ได้ผิดกัน นี่คือเพื่อนร่วมอาชีพ ฟังดีๆ คนที่มาดราม่าฟังดีๆ ผมสิว่าอธิบายให้ฟังว่า เขาไม่ได้ทะเลาะกัน วงวงหมอลำแต่ละวง หัวหน้าวงเขาก็บ่ได้ทะเลาะกันไหมเข้าใจไหม นี่เขาเรียกว่าการเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดี หลาน้อยเป็นคนเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสาวน้อยกับระเบียบ ถามว่าเขาผิดกันเขาบ่ได้ผิดกัน แล้วถ้าหลาน้อยบ่ไปแห้งดูบ่ดีเลยครับ แล้วการที่ไปเขาต้องขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว ถ้าบ่ขออนุญาตเขาบ่กล้าไปดอก สองดูคนที่ไปที่ล่ะเบิ่งดีๆ พอนนท์ก็ดี พอมอดก็ดีเอาทุกคนไปตั้งเยอะ แสดงว่าการที่ไปครั้งนี้เนี่ยเห็นดีเห็นควรแล้วเขาจังไปบ่แม่นว่าบ่เห็นดีเห็นควรเด้ เห็นดีเห็นควรแล้วสมควรที่จะไป แล้วก็มาเล่นฮอดบ้านเจ้าของพี่น้องคิดเอาที่ล่ะ การที่มาฮอดหน้าบ้านเจ้าของอุ๋งอิ๋งไม่ไปจะดูน่าเกลียดไง แล้วยังมีคนมาแซะแซะเพื่ออย่าง คุณอย่าลืมว่าวงทุกวงเขารักกันเขาไม่ได้ผิดกันเพื่อนร่วมอาชีพแม่นบ่ครับพี่น้อง การที่หลาหลาน้อยสิแวะไปให้กำลังใจนี่คือสุดยอดเลยเด้ คืออย่างผมนอนอยู่บ้าน มีดาราขี่รถมาฮอดมาเยี่ยมผมฮอดบ้านป๊าดผมก็ต้องดีใจประทับใจเป็นเรื่องปกติแม่นบ่ครับ นี่คือหลาน้อย หลาน้อยไปเยี่ยมระเบียบ ระเบียบเขาก็ให้เกียรตินะเขาก็พูดด้วยนะ ไม่ใช่เขาไม่พูด นี่คือไม่ธรรมดาหลาน้อยก็คือน้ำใจมิตรภาพการสร้างมิตรภาพที่รักกัน การช่วยเหลือเกื้อหนุนกันในอนาคตมันมีอยู่แล้ว เขาคืออาชีพเดียวกัน เขาต้องรักกันดูแลกัน เขาสิไปผิดกันที่หยัง บางสิ่งบางอย่างมันไม่สมควรที่จะไปมาคอมเมนต์ โอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดคือ คือคนเขาไปหากันนี่ คือเขารักกันเมตตากันไปให้กำลังใจ การที่ได้กำลังใจมาฮอดบ้านหลาน้อยหลาน้อยไปเห็นน่ะนี่ก็สร้างมิตรภาพ นี่คือสิ่งที่ดีหลาน้อยคืออนาคตคือหลาน้อยก็ต้องไปเยี่ยมไปชม แม้กระทั่งหลาน้อยเคยไปขึ้น เวทีพ่อดาบนั่นแหละ นั่นคือเขาก็คือต้องช่วยเหลือกันไงมิตรภาพสักมือหนึ่งก็มีการรับเชิญหรือการไปขึ้นวงมันจะเป็นอะไรเหมือนขึ้นหลาน้อย วงสาวน้อยนี่ละก็เชิญศิลปินท่านนั้นท่านนี้มามาขึ้นเวทีนี่เขาเรียกว่ามิตรภาพถ้าเมื่อนี้เจ้าว่าให้คนในวงเจ้าไปหาผู้อื่นเลย มือหนึงเจ้าไปขอให้วงอื่นมาวงเจ้าของเขาสิมาบ่ ขนาดคุณยังไม่มาให้เราเลยแล้วเราจะไปทำไมถ้าเขาบอกเนี่ยนี่มันบ่ล่ะก็ยังสาวหน่อยมีไลฟ์สดกลุ่มปิดตลอดนี่ก็ต้องเชิญศิลปินเรื่อยๆมาสินะเนี่ยหลาน้อยไปสิคือดีเหมือนเป็นตัวแทนของบอสโจนะไปเชื่อมสัมพันธไมตรีแม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือการไปหากันมือหนึงบอสโจ เพิ่นสิเชิญวงดนตรีหรือนักร้องประจำวงนั้นวงนี้มาเล่นก็ง่ายไงนี่คือมิตรภาพไงการที่หลาน้อยไปให้กำลังใจเนี่ยคือที่สุดแล้ว การที่ไปหลาน้อยไปแป๊บเดียวว่าได้ไปโดนแล้วก็บ่ได้ไปฮ้องเพลง คือไปให้กำลังใจแล้วก็แจกทิปพี่ๆแล้วพี่ๆทุกคนก็มีความสุขนะได้ยิ้มหลาน้อยได้ถ่ายรูปก็ดีใจ นี่เป็นเรื่องที่ดีคือจังเฮาอยากเห็นหลาน้อยละ อยู่ซื่อหลาน้อย ย่างมาหาเลยคือจังคุณพ่อคุณแม่ที่ไปนั่งหน้าเวทีเห็นบ่ มือนึงพอกันใช่ก็ดีบ่ว่าจะเป็นพี่ต้นพี่ม่อนใช่สิพาหลานน้อยไปหาคุณพ่อคุณแม่หน้าเวทีเขาก็ดีใจเด้ แม่นบ่ครับนี่คือศิลปินหลานะคือศิลปินสุดยอดคือเศร้าซะไอ้คนที่ความคิดลบๆเนี่ยไม่สมควรอย่าไปหาคิดนี่คือหลาน้อยทำทำหน้าที่แทนบอสเลยนะ การไปหาไปให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดี เพราะเพื่อนร่วมอาชีพคือยังเข้าไปไปไปเตะฟุตบอลในสี่สโมสรนะสโมสร เขากับเพื่อนร่วมอาชีพเราจะไปด่าสโมสรนะสโมสรนี่ได้อย่างทุกอย่างคือการทำมาอาชีพ อาชีพก็คืออาชีพนำกัน ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปดีที่สุดเขาบ่ได้ทะเลาะกันบ่แม่นว่าสิเว้าหลาน้อยก็เบิ่งอยู่ว่าหลาน้อยไปทำอะไรแล้วทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาเป็นคนดูทุกอย่างอยู่แล้วว่าหลาน้อยสมควรไปส่ำใดอยู่ส่ำใดพักผ่อนส่ำใดแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วระเบียบเขาก็มองเห็นถึงสาวน้อยว่าเออมิตรภาพที่ดีหลาน้อยเป็นคนจังซี่นี่คือได้ใจได้ใจ เอฟ ซี ระเบียบด้วยแม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือการคันการน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขาเอิ้นคนเฮามิตรภาพไมตรีมันต้องพึ่งพาอาศัยกันแม่นบ่ครับพี่น้อง คนก็สิได้เห็นได้ว่าหลาน้อยโอ้เพิ่นเมตตาดีตัวบ่แม่นว่าดังแล้วยิงตัวนี่หลาก็ยังเป็นคนที่แบบติดดินคือเก่าเห็นพี่น้องเฮามาเล่นเล่นดนตรีก็ไปยงไปยาม นี่คือการสร้างแม่นบ่ครับพี่น้องหลายคนขับมาไปโอ้ยยิงแท้น้อดังนะน้อระเบียบมาเล่นฮอดบ้านก็บ่มายามสิบางคนคิดไปพุ่นแม่นบ่ครับแต่นี่คือหลาน้อยไปหาเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว สำหรับหลายท่านอาจสิมองมองตรงข้ามกับผมผมบ่ได้ว่าคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองแต่สำหรับหนุ่มอุบลคนละเอียดมองว่าเป็นสิ่งที่ดี มิตรภาพไมตรีเนาะครับพี่น้องเนาะไปให้กำลังใจเขามาฮอดบ้านก็ต้องไปมุมมองคนมันมองหลายวง หลายรูปแบบสำหรับหนุ่มอุบลคนละเอียดว่าไปหาดีแล้วเดี๋ยวเขาว่าโอ้ยดังแล้วยิงแท้เนาะมาเล่นฮอดบ้านก็ยังบ่ไปยามเนาะครับเนาะนี่แหละเขาสิว่าอีกแล้วมันจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่ไปฮอดพุ่นอีกสลับบ่แม่นนะครับพี่น้องคือนี่คือหลาน้อยเป็นคนจริงใจอยู่แล้ว เพิ่นก็อยากไปเล่นน้ำพี่โบน้ำก็ดีแม้กระทั่ง ลึกๆขันพอเอออกมาเพิ่นก็สิไปหาบ่แม่นตลาดน้อยไปเด้ขนาดเอ้าคิดดูดีๆเหมือนแม่นุชนี่ก็ยังไปยามไปเบิ่งเด้ศิลปินคือเขาไปดูไปให้กำลังใจกันได้แม่นบ่ครับพี่น้องมันบ่แม่นเรื่องที่หลาน้อยไปเฮ็ดหยังบ่ดีเด้อครับน้องไปฮอดหลาก็ส่งกำลังใจพี่น้องบ้านนะครูโอ้ยหลาน้อยมากก็ม่วนไปคือว่าล่ะ นี่คือสิ่งที่ดีมิตรภาพดีๆให้กำลังใจกันดีอย่าไปคอมเมนต์ผมเห็นอยู่ผมว่าสิเว้าอยู่ผมคิดในใจอยู่แล้วก่อนนั้นนั่นแหละผมก็อ่านพออยู่ก็มีหลายท่านก็ว่าอยู่โอ้ยคือบ่พักบ่ผ่อนเพิ่นก็เว้าไปเนาะ นี่คือการเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีมิตรภาพที่ดีในอาชีพเดียวกัน เนี่ยเนาะครับพี่น้องผมบอกถือบ่สุดท้ายท้ายสุดละครับพี่น้องขอพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองรวยรวยคือเก่ามาเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนเล็กของให้ถือเลขทุกคนเด้อครับ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ